ติอาโก แซมบ้าหัวใจเขมรรับงาน สอนมวยไทยที่บราซิลงานนี้ชาวเน็ตไทยเลยจัดให้เดือดเดือดกลายเป็นกระแสอีกครั้งสำหรับติอาโกเตเซรานักมวยชาวบราซิลที่เคยตกเป็นประเด็นดราม่าระหว่างวงการกำปั้นไทยกัมพูชามาตั้งแต่ปี 2023 ที่ไทยให้ผมไม่ได้ติอาโกกำปั้นบราซิลหัวใจเขมรสุดฟินได้รับสิ่งนี้จากกัมพูชา ล่าสุดเจ้าตัวได้ชื่อกลับมาอยู่หน้าสื่ออีกครั้ง เมื่อไปปรากฏตัวในฐานะเทรนเนอร์ที่ซีทีนีอโลไทยค่ายสอนมวยไทยในเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิล ซึ่งโรงยิมแห่งนี้ระบุชัดเจนในโลโก้ว่าสอนมวยไทย แบบชัดๆตัวเป้งๆ แน่นอนว่างานนี้ชาวเน็ตจากแดนสยามไม่รอช้าบุกไปเยี่ยมเยือนเจ้าตัวทันที โดยต่างพูดในประเด็นที่ว่าติอาโก้นั้นเคยชกมวยไทยมาก่อนหลายปีแต่สุดท้ายดูหมิ่นมวยไทยเลือกตัดขาดแบบหักสะบั้นและหันไปอวย กุนแขม วิชาศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชาว่าเป็นหนึ่งในยุทธภพนั่นเอง ตัวอย่างคอมเมนต์จากชาวเน็ตไทยในเพจซีทีนีอโลไทย คุณไม่รู้เหรอว่าติอาโก้ตัดขาดมวยไทยแล้วนี่ยังไปเอามันมาสอนมวยไทยเนี่ยนะ นักมวยเนรคุณมวยไทยคุณอย่าเอามวยมาอ้างเพื่อหากินเลยรู้จักอายฟ้าดินบ้างติอาโก้แห่งกุนแขมมวยไทยไม่ต้อนรับคุณใครก็ตามอย่าหลงผิดไปเรียนกับเขาถ้าคุณคิดจะเรียนมวยไทยเพราะเราคนไทยไม่ยอมรับว่าติอาโก้คือนักมวยไทยแต่เป็นกุนแขมติอาโก้ฝึกมวยไทยจนเก่งแต่ไปยกย่องมวยก๊อปปี้อย่างกุนแขมเนรคุณครูมวยไทยแล้วยังจะกลับมาชกมวยไทยอีกทำไมเปลี่ยนชื่อยิมก่อนเลยทำไมไม่สอนกุนแขมเอามวยไทยมาหากินอีกคนอย่างแกอย่าเอาชื่อมาข้องเกี่ยวกับมวยไทยจิตวิญญาณของมวยไทยคือเคารพครูบาอาจารย์แต่แกไม่ใช่น่ารังเกียจเขาคนนี้มีสัญชาติกัมพูชาประเทศกัมพูชาได้ลอกเลียนแบบมวยไทยทั้งกติกาและการแต่งกายแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เขาโกหกคุณเขาคือของปลอมไหนบอกกุนแขมเจ๋งกว่ามวยไทยไงจะรั่วเลยเจอแบบนี้หน้าด้านจังเลยนะ